โอ้ครับวันนี้ครับ สินค้าถูกดีมีมาตรฐานครับเข้ามาช่วงบ่ายๆครับ บ่ายสี่โมงเย็นนะครับวันนี้เนาะ สินค้ามาช้ามากๆครับวันนี้กับการขนส่งของ ขนส่งถูกดีมีมาตรฐานครับเนี่ย พวกเราเช็คสินค้าเสร็จก็เอาซะมืดค่ำเลยครับ ยังไม่ได้จัดเรียงสินค้าเลยครับ โอ้ นี่ครับผมเนาะสินค้าที่เข้ามาแล้ว เรายังไม่ได้นำเข้าไปด้านในครับเพราะว่ามาช่วงเย็นครับแล้วก็ลูกค้าก็เข้ามาครับเราก็ขายของไปด้วยเช็คสินค้าไปด้วยครับนะฮะ ทุกครั้งที่เข้ามาก็ประมาณสองโมงเช้าสินค้าก็มาถึงครับให้เรามีเวลาว่างในการทำการช่วงเช้าครับแต่วันนี้พวกเรามาช่วงเย็นครับลูกค้าเข้ามาด้วยแล้วก็ทำให้เรา อ่านี่ฮะยังไม่จัดยังไม่เสร็จครับผมเนาะ นี่ครับสวัสดีคุณครูครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีจ้าเนี่ยคุณครูพี่สาวคุณครูมาใช้บริการพวกเราครับนะ
แจ้งไว้ใจกี่ต้นของอ่ะ
ไม่มาเลยพี่นี่ฮะปัญหาของพวกเราวันนี้ครับที่จะคุยกันก็เรื่องของน้ำมันพืชครับ ไม่ได้มาสักขวดเลยครับผม อ่าถูกดีมีมาตรฐานไซส์ L ครับไซส์ใหญ่แล้วก็พวกเราขายดีมากๆครับ แต่น้ำมันพืชขาดตลาดหรือยังไงไม่ทราบครับ รอบนี้วันพฤหัสบดีที่สิบแปดหรือสิบเจ็ดครับขออภัย น้ำมันพืชไม่มาฮะสินค้าที่ควรจะมาก็ไม่มาครับ สินค้าที่ขายได้แล้วก็ลูกค้าหาฮะ ก็ไม่มีมาครับ เนี่ย สินค้าที่มาเยอะก็คือประเภทนี้ฮะแอลกอฮอล์ฮะ แอลกอฮอล์ครับ ปลากระป๋องมาสองลังครับผมแล้วก็น้ำดื่มครับนี่มาเยอะฮะ กาแฟเบอร์ดี้มาฮะ แต่ว่าสินค้าที่ไม่มาก็คือน้ำมันพืชครับเนาะ นี่ฮะวันนี้ คุณป้าคุณหลานครับช่วยกันครับผมอ่าคุณหลานหลายๆท่าน ก็มาช่วยกันครับ พวกเราไม่ใส่สีอื่นฮะใส่แต่สีแดงฮะเพราะว่าตั้งแต่มีถูกดีมานี่สีอื่นไม่ใส่ฮะ สวัสดีครับผมก่อนสวัสดีครับอ้าวไม่ครับวันนี้ เนี่ยลูกชายคนโตครับคุณ คุณปรินทร์ครับวันนี้เป็นครั้งแรกครับที่มาช่วยทีมงานครับเพราะว่าไม่กล้าอยู่ในนั้นอายเขาเนาะอยู่ไม่ได้ครับต้องมาช่วย นี่ฮะ ต้องมาช่วยครับนี่ฮะสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเนาะสวัสดีครับก่อนเนาะสวัสดีครับนี่ฮะคุณปรินทร์ครับเนาะอ่าปรินทร์มาช่วยกันจัดของฮะ อันนี้น้องจีจี้ฮะ น้องจีจี้ดึงดาว ก็ ทำหน้าที่ขายของที่ร้านวันนี้แล้วก็จัดสินค้าด้วยครับเนาะ เพราะว่าสินค้าเรามาช้าครับ นี่ครับทำไมผมไม่เข้าใจว่าน้ำมันพืชถึงขาดตลาดได้เพียงนี้ฮะ ทุกยี่ห้อเอาซะเลยครับไม่ได้ว่ามีแค่ น่าจะมีสักยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งที่เข้ามาครับเนาะ อันนี้เล่นว่าไม่มีเลยเนาะแล้วเราจะขายอะไรครับนี่ฮะ ฝากถึงถูกดีมีมาตรฐานครับหรือเจ้าหน้าที่ของถูกดีที่เข้ามาชม YouTube ช่องนี้เนาะ อ่าไม่ใช่ว่าเราพูดอะไรกันเนาะเราอยากให้สะท้อนปัญหาของพวกเราครับสะท้อนปัญหาเรื่องของการค้าขายเนาะ อ่าสมมุติว่าเราทำร้านปกติของพวกเราเองหรือร้านที่เราลงทุนเองไม่ใช่เป็น partner พวกเราก็จะอ่าไปหาซื้อสินค้ามาขายได้เนาะ อันนี้พวกเราไม่สามารถที่จะขายได้ครับนอกจากสินค้าที่มาจากถูกดีเท่านั้นครับอ่า เรายกตัวอย่างตัวที่ไม่มาจริงๆก็คือน้ำมันพืชครับไม่มาเอาเสียเลยเนาะ ไม่มาอย่างนี้ เราก็ไม่มีสินค้าที่จะขายครับ สินค้าที่ออกดีมากๆครับเนี่ยสู้ๆครับ วันนี้ได้งานครับวันนี้ได้งานครับวันนี้ได้งาน โอ้โห รู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ <laughs> ได้งานครับวันนี้ที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าลูกค้าครับเป็นพนักงานที่ เรามาจัดของช่วงเย็นครับเนาะ เพราะว่าสินค้าเพิ่งเข้าพวกเราก็เลยมาจัดของระวังด้วยนะ ระวังด้วยมึงให้กับลมมันนี่ลายด้วย จิตเกาะกดได้ นี่ฮะ อันนี้ฮะโอ้มาแล้วครับตัวอะไรมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ซอสห้อย ซอสหอยครับ
นี่นี่อันนี้เอาใหม่หรือเปล่า
<laughs> สายฮาฮะเนี่ยซอสหอยมาแล้วครับผมสินค้าที่อ่าขายดีครับซอสหอยที่เป็นแกลลอนเนาะมาแล้วครับผม และสินค้าที่ไม่มาครับนี่ฮะตรงนี้ฮะ เป็นสินค้าประเภทน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันเนี่ยน้ำมันพืชครับน้ำมันองุ่นน้ำมันรำข้าวไม่มีเลยครับ นี่ฮะมีแต่ขวดเล็กครับเนาะ สินค้าขาดตลาดครับ ที่จริงผมว่าถูกดีมีมาตรฐานไม่น่าจะทำให้สินค้าประเภทนี้ขาดตลาดได้ครับเพราะว่ามันเป็น สินค้าขายดีฮะ เย็บเลยโคกได้มาไหมโคคาโคล่า ห้าคน มีข้าวกี่กะมาด้วยนี่ มีข้าวมากี่อย่าง นี่จิ๊บอีกนะ
นี่อยู่ไหนอะ อันนี้ยังไม่มาใหม่ใช่ไหม
เนี่ยสินค้าที่มาแปลกๆครับ สินค้าที่มาใหม่ครับผมเนาะ สินค้าตรงนี้ครับเพิ่งมาครั้งแรกน่าจะเป็นเลยฮะ เรียกอะไรนะ แก้วน้ำครับลายน่ารักน่ารักครับผมนี่ฮะ น่ารักคิกขุอานนนี่ฮะ ยี่สิบบาทครับเนาะ อืมนี่ฮะ ถูกดีมีมาตรฐานครับ สินค้ามาทุกอย่างครับ ยกเว้นสินค้าขายดีครับผม ยกเว้นน้ำมันพืชครับที่ขายดีมากๆครับ นี่ครับ เชิญครับเชิญครับกำลังจัดสินค้าครับจิ๊บไอ้โคกได้มาไหม ตอนเช้านะ มาเยอะไหมล่ะ
อันนี้รับคนละกลุ่มอยู่แล้ว
แล้วตะกร้าให้เขาวะไม่ตะกร้านั่นแหละ นี่ฮะลุกพลาดไปด้วยผู้คนครับ เพราะว่าเป็น ลูกค้าที่กำลังมาวันนี้เรียงของถึงสามทุ่มแน่นอนเนาะ น้องจีจีบอกว่างานหนักเลยครับวันนี้ สินค้ามาเย็นเหลือเกิน มาเกือบสี่โมงเย็นแล้วฮะ ก็ทำให้เรางานงอกครับวันนี้ และสินค้าที่อยากได้มากๆก็คือ น้ำมันพืชครับเพราะวันนี้วันอะไรพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อีกสี่วันที่เราไม่มีน้ำมันพืชขายครับ เนี่ย มันจะไม่ได้ยอดเพราะน้ำมันพืชนี่แหละครับผม พวกเราก็เห็นบรรยากาศของการลงสินค้าเนี่ยให้ดูครับเผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เป็น partner ของถูกดีมีมาตรฐานครับ จะได้เห็นบรรยากาศจริงๆของการนำสินค้ามาลงครับอ่าวันนี้มาเยอะหน่อยฮะมาสามร้อยกว่ารายการครับนี่ฮะ มาเยอะหน่อยครับแล้วก็ลังด้านนี้พวกเราก็ เอา โอ้สินค้ายังเต็มเปี้ยเลย